มา ภาพสวยครับ เพลง ยานอยานยาเอกญาติเหรอ ภาษาอีสาน
แสงตะเวนสิตกดินแล้ว เสียงนกแอวเอิ้นพ่อแม่เฝ้าขึ้นคอ
ดอกหญ้าดอกหญ้า
ลมเอ้ยลมพัดข้ามทง ใจ พะวงคิดน้ำเจ้า
น้องผู้หญิงไม่แน่ใจนะครับว่าชื่ออะไรแต่ว่าน้องผู้ชายน่าจะชื่ออาทิตย์จำได้แต่ผู้ชาย
แท้นอ มือนี่ยังเห็นกันอยู่ไว้
<laughs> จำได้แต่ผู้ชายนะครับทุกคน
ไว้ มืออื่นไป สิเป็นจังใด
น้องขวัญหรืออะไรใช่ไหม
นอเจ้า ย่านแต่ฟ้า
เสียงเพราะมาก เสียงแบบ
เปลี่ยนเป็นสีมน
เสียงซื่ออ่ะ
บ่คือเก่า
เนี่ยดูดิภาพสวยมาก
ย่านแต่เงาของเจ้าบ่เห็นคือมือวานย่านแต่เงาของเจ้าบ่เห็นคือมือวาน
เขินเขิน
เสียงเคยเว้าอาจได้ยินแค่ในความจำคนเคยถามอาจเฮ็ดได้แค่ นั่งคิดฮอดยามเหนื่อยล้า
เขินเนาะ
สิเหลือไผเด้ให้กลับไปกอดย่านน้ำตาเที่ยวลอดไหลมา อยู่บ่เศร้า ย่านแท้นอมือที่บ่มีเจ้า อยู่ ยังบ่ฮู้สิอยู่จังใดถ้าบ่คือเก่า ฟ้าเอ่ยฟ้าแจ้งแจ้งกะมน
อื้อหือเสียงเพราะมาก
บนสีเทา เอาคนหัก
ชอบ
ของคอยขึ้นมา
ความเอื้อนของแตงโมนะฮะ
ได้บ่ เอาคนหักของคอยขึ้นมา ได้บ่
ทำไมเนื้อเพลงมันเศร้าจังอะ นี่ โซโล่แคนนะฮะ เราไม่เป็น คิดเราไม่เป็นอะ ไม่แน่ใจนะครับว่าน้องๆชื่ออะไรบอกบอกเม้นเม้นบอกกันหน่อยนะครับ น้องที่เป่าแคน เก่งมาก
เสียงเคยเว้าอาจได้ยิน แค่ในความจำ คนเคยถามอาจเฮ็ดได้แค่ นั่งคิดฮอด ยามเหนื่อยล้าสิเหลือไผเด้ให้กลับไปกอด ย่านน้ำตาเที่ยวโลดไหลมา
ได้ยินเสียงอันนี้ด้วย ตุ๊กตาไคลานอะ
อยู่บ่เศร้า ย่านแค่น้อเมื่อที่บ่มีเจ้า อยู
ทำไมเพลงมันเศร้าจังอะ
่ ยังบ่ฮู้ สิอยู่จั่งใด
เขาก็รักกันดีนะ
ถ้าบ่คือเก่า ฟ้าเอ่ยฟ้าแจ้งแจ้งกะมน
หอมไปเลยอาทิตย์
ปนสี เทา
หอมไปเลย
เอา คน
โอ้
ฮักของข้อยขึ้นมา ได้ บ่ เอาคน
เอาคนฮัก
ฮัก ของข้อยขึ้นมา
ของคอยขึ้นมาได้บอ
ได้ บ่ แสงตะเวนของมื้ออื่นเช้า สิ้นทางเก่าเคยย่างแต่บ่มีเจ้าแล้ว ไผ น้อพาเจ้าจากจร หมอนเคยนอนได้แต่ถามข่าวข่าวความหลัง อยู่ใสเดถึงกลายเป็นไอแล้วก็สร้าง ฮู้บ่ว่ายังคิดฮอดบ่เศร้าทุกเช้า
ฮะ
ค่ำ
ฮะ
ฮู้บ่ว่ายังคิดฮอดบ่เศร้า
ฮะ
ทุกเช้า ค่ำ
อาทิตย์ตายเหรอ อ๋อโอ้ยกูก็ว่าทำไมเนื้อเพลงมันเศร้าจังวะ นึกถึงคนรักเก่านะครับ แบบเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็แบบมีภาพเก่าอีกอะ <coughs> โอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมเพลงมันเศร้าจังวะตั้งหงิดใจอยู่แล้วเชียร์ โอ้ยสวยมากเลยครับทุกคนภาพสวยมากเลยนะครับแล้วก็น้องแตงโมร้องเพราะมากคลิปนี้คือเคสจะแบบว่าเคสจะแบบว่า พูดได้น้อยนะครับแล้วก็แบบใช้การเรียนแต่ตั้งใจดูมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เขาจะบอกว่าดีมากๆเลยนะครับดีมากเคสชอบมาก ยังไงก็ น้องๆทุกคนเก่งมากนะครับทีมงานก็เก่งมากนะครับ พอ ไม่คิดว่าตอนจบจะเศร้าวะทุกคนขอขอบคุณนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็กดไลค์แล้วก็กด เอ่อถ้า YouTube ก็คือกด Subscribe เคสด้วยนะ <laughs> เศร้าจริงไปละทุกคนจะร้องไห้แล้วเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจนะทุกคนบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกัน